อะไรคือสิ่งที่กำลังจะมาพลิกโฉมหน้าวงการพลังงานของโลกเราไปอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ พร้อมกับเจาะลึกไปที่บริษัทที่ชื่อว่า CAMECO ซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ใจกลางของความเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้เลย บอกเลยว่าคำตอบเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ เพราะมันคือธาตุชนิดหนึ่งที่เคยถูกมองเป็นผู้ร้าย แต่ตอนนี้กำลังจะกลับมามีบทบาทสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือยูเรเนียม หัวใจหลักของพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองครับ เอาละครับ และนี่คือ 5 ประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของยุคนิวเคลียร์ ไปจนถึงเบื้องหลังที่เป็นเกมการเมืองระดับโลก และอนาคตของวงการพลังงานที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ หลังเหตุการณ์ที่ฟุกุชิมะในปี 2011 พลังงานนิวเคลียร์นี่แทบจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกลืมไปแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่า ตอนนี้กระแสลมมันเปลี่ยนทิศไปอย่างสิ้นเชิงเลย คือการกลับมาครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับ แต่มันเกิดจาก 3 เทรนด์ใหญ่ระดับโลกที่มาบรรจบกันพอดีเป๊ะ ซึ่งทั้ง 3 ปัจจัยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเลย แต่เป็นผลมาจากวิกฤตการณ์ระดับโลกที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤต 3 ด้านพร้อมกันเลย 1 คือวิกฤตโลกร้อนที่บีบให้เราต้องหาพลังงานสะอาด 2 คือปัญหาการเมืองโลกที่ทำให้เห็นว่าการพึ่งพาพลังงานจากแหล่งเดียวมันเสี่ยงแค่ไหน และ 3 บูม การมาของ AI ที่กินไฟแบบมหาศาล ทั้ง 3 เรื่องนี้แหละครับที่ผลักดันให้พลังงานนิวเคลียร์กลับมาเป็นตัวเลือกที่สำคัญอีกครั้ง แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แผนในกระดาษนะครับ ดูตัวเลขนี้สิ 60 นี่คือจำนวนเตาปฏิกรณ์ที่กำลังสร้างกันอยู่จริง ๆ ทั่วโลกเลยนะนำโดยจีนกับอินเดีย แล้วยังมีแผนจะสร้างอีกเป็นร้อย โอ้โห นี่มันคือการขยายตัวครั้งใหญ่ของจริงเลยครับ พอความต้องการมันพุ่งสูงขนาดนี้ก็ต้องมีคนมาตอบสนองใช่ไหมครับ และนี่แหละครับที่พาเรามาสู่ตัวเอกของเรื่องในวันนี้ CAMECO ผู้ผลิตยูเรเนียมรายใหญ่ของฝั่งตะวันตก ที่กำลังพลิกโฉมตัวเองครั้งสำคัญ ถ้าจะให้เข้าใจ CAMECO เนี่ยต้องลืมภาพบริษัทเหมืองแร่แบบเก่าๆไปเลยครับ เพราะตอนนี้ธุรกิจของเขามี 3 เสาหลักที่แข็งแกร่งมาก เริ่มตั้งแต่ขุดยูเรเนียม เอามาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ไปจนถึงเทคโนโลยีเตาปฏิกรณ์เลย เรียกได้ว่าคุมเกมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำของจริง ภาพนี้อธิบายการเปลี่ยนแปลงของ CAMECO ได้ชัดมากครับ จากเดิมที่เป็นเหมือนเรือลำเล็ก ๆ ที่โคลงเคลงไปตามราคายูเรเนียมในตลาดโลก พอเขาไปซื้อกิจการของ Westinghouse เข้ามาเนี่ยเขากลายเป็นเหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินเลยครับ คือมั่นคงกว่ามาก มีรายได้จากค่าบริการที่สม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงจากราคาที่ผันผวนไปได้เยอะเลย แล้วความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับสามธุรกิจนี้มันไม่ได้แยกกันทำงานนะ แต่มันส่งเสริมกันและกันเป็นวงจร เหมือนกงล้อที่ยิ่งหมุนก็ยิ่งมีพลัง ส่วนหนึ่งหาวัตถุดิบ อีกส่วนแปรรูป แล้วส่วนสุดท้ายก็สร้างบ้านให้วัตถุดิบนั้นได้ใช้งาน โอ้โห มันเป็นโมเดลที่แข็งแกร่งและครบวงจรมากๆครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวสินค้ากันบ้าง ยูเรเนียม ซึ่งตอนนี้กำลังเกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คืออุปทานที่มันตึงตัวสุด ดูข้อมูลนี้สิครับจากสมาคมนิวเคลียร์โลก เหมืองที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยผลิตยูเรเนียมได้แค่ประมาณ 3 ใน 4 ของที่โลกต้องการเองนะ นั่นแปลว่ามันมีช่องว่างอยู่ตั้ง 26%หรือพูดง่ายๆคือหายไป 1 ใน 4 ลองคิดดูสิครับว่าถ้าพลังงานในโลกเราหายไป 1 ใน 4 มันจะวุ่นวายขนาดไหน นี่คือปัญหาใหญ่ที่เกิดจากการที่ไม่มีใครลงทุนในธุรกิจนี้มาเป็น 10 ปีเลย แล้วปัญหานี้มันไม่ได้แก้กันง่ายๆนะครับ เพราะกว่าจะสร้างเหมืองยูเรเนียมใหม่สักที่หนึ่งเนี่ย โอ้โห ใช้เวลา 10-15 ปีเลยนะ ตั้งแต่หาแหล่งขอใบอนุญาตก่อสร้าง มันเป็นกระบวนการที่ยาวนานมาก แปลว่าไอ้ภาวะของขาดตลาดเนี่ย มันจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยล่ะครับ และสถานการณ์มันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกนะครับ เพราะผู้ผลิตรายใหญ่ ๆ ของโลกก็เจอปัญหากันทั่วหน้า อย่างคาซาทอมพรอมที่คาซัคสถานก็บอกว่าผลิตได้ไม่ตามเป้า โอราโนของฝรั่งเศสก็ไปเจอปัญหาการเมืองในแอฟริกา ส่วนCAMECO เองก็คุมการผลิตเข้มงวดเพื่อพยุงราคา ทุกอย่างมันรุมเร้าเข้ามาพร้อมกันหมดเลยทำให้ตลาดยิ่งตึงตัวเข้าไปใหญ่ พอของมันมีน้อย การแข่งขันก็ดุเดือดขึ้นเป็นธรรมดา แต่นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแล้วนะครับ มันกลายเป็นเกมการเมืองระดับโลกไปแล้ว ที่เดิมพันกันด้วยความมั่นคงทางพลังงานเลยทีเดียว ภาพนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือCAMECO ที่อยู่ในแคนาดา ประเทศที่มั่นคงทางการเมืองมากๆ ในขณะที่คู่แข่งหลักๆของเขาเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาล ในประเทศที่มีความเสี่ยงสูงกว่า มันคือความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ดูตารางนี้จะยิ่งชัดเลยครับ สินทรัพย์หลักๆของCAMECO เนี่ยอยู่ในแคนาดากับอเมริกา ซึ่งมีความเสี่ยงต่ำมาก แต่ดูคู่แข่งสิครับ คาซาตอมพรอมนี่ก็อยู่ในโซนอิทธิพลของรัสเซียกับจีน ส่วนโอราโนก็มีความเสี่ยงในแอฟริกา ในโลกที่อะไรก็ไม่แน่นอนแบบนี้ การมีฐานที่มั่นคงนี่แหละครับ คือแต้มต่อที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นในโลกยุคใหม่เนี่ยยูเรเนียมของคุณมาจากไหนสำคัญไม่แพ้ราคาเท่าไหร่เลยนะครับ CAMECO เลยกลายเป็นเหมือนกรมธรรม์ประกันความเสี่ยงทางการเมืองไปแล้ว คือบริษัทพลังงานในโลกตะวันตกเนี่ยเขาเต็มใจที่จะจ่ายแพงขึ้นนิดหน่อย เพื่อแลกกับความสบายใจว่าเขาจะได้ของชัวร์ๆนี่แหละครับคือความได้เปรียบที่ยั่งยืนของCAMECO มาถึงตรงนี้ภาพมันชัดเจนมากเลยนะครับว่าCAMECO เนี่ยอยู่ในจุดที่ได้เปรียบสุดๆ แต่แน่นอนการลงทุนทุกอย่างมันก็เหมือนเหรียญที่มี 2 ด้านเสมอ เรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพครบถ้วน เราก็ต้องดูความเสี่ยงพวกนี้ด้วย อย่างแรกเลยคือราคาหุ้นที่ตอนนี้ก็สูงมากแล้ว มันสะท้อนความคาดหวังไปเยอะ แล้วก็มีความท้าทายเรื่องการทำเหมือง ซึ่งเป็นงานที่ยากและอาจจะ delay ได้เสมอ หรือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนิวเคลียร์ขึ้นมาที่ไหนสักแห่งในโลก โอ้โห มันกระทบทั้งอุตสาหกรรมแน่ๆ สุดท้ายก็เรื่องความผันผวนของราคาที่เป็นเรื่องปกติของตลาดแบบนี้อยู่แล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเอามาคิดประกอบกันครับ การมองCAMECO เนี่ยมันต้องมองกันยาวๆ เหมาะกับคนที่รับความผันผวนได้ เพราะจุดแข็งของเขา ทั้งเรื่องกลยุทธ์ ทั้งการเกาะไปกับเทรนด์ใหญ่ของโลก มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆจริงครับ ในวันที่โลกกำลังทุ่มเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตของพลังงานนิวเคลียร์ที่มีทั้งผลตอบแทนมหาศาลรออยู่ แต่ก็มีความเสี่ยงใหญ่หลวงซ่อนอยู่เช่นกัน รางวัลที่ได้มามันจะคุ้มกับความเสี่ยงหรือเปล่า เรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าบทสรุปของเกมพลังงานโลกครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร คือถ้าดูตัวเลขย้อนหลังไป 5 ปีนะ หุ้นของCAMECO นี่มันบวกไปเกือบ 1,000%เลยนะครับ บวก 989%โอ้โห เรียกว่าเป็นหุ้นดาวเด่นของตลาดตัวหนึ่งเลยแหละครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ เฮ้ย บริษัทที่ปี 2021 ยังขาดทุนอยู่เป็นร้อยล้านดอลลาร์เนี่ย มันกลายมาเป็นหนึ่งในผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตลาดได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค เพื่อที่จะไขปริศนามูลค่าพันล้านนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันก่อนเลยครับ เรื่องมันเริ่มในช่วงที่ตลาดยูเรเนียมเนี่ยซบเซาสุดๆเลยนะครับ คือราคามันต่ำมาก ในขณะที่คนอื่นเขาคิดว่าต้องเร่งผลิตออกมาขาย CAMECO กลับทำในสิ่งที่เรียกว่าสวนกระแสสุดๆครับ นั่นก็คือตัดสินใจปิดเหมือง MacArthur River ซึ่งเป็นเหมืองที่ใหญ่และสำคัญที่สุดของเขาไปเลย
เพราะฉะนั้นตัวเลขขาดทุนที่เราเห็นในบัญชี มันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอหรือความล้มเหลวเลยนะครับ แต่มันคือการเดิมพัน เป็นการเดิมพันที่คำนวณมาอย่างดีแล้ว พูดง่ายๆคือ ยอมเจ็บตัวในระยะสั้น เพื่อเก็บของดี เก็บยูเรเนียมที่มีค่าที่สุดไว้ใต้ดิน รอวันที่ราคามันกลับมา แล้วค่อยว่ากัน
แล้วไอ้กลยุทธ์ยอมขาดทุนเพื่อชนะเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เรามาดูกันครับว่าการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะบ้าบิ่นในตอนนั้นเนี่ยมันปูทางให้เขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ได้ยังไง โอ้กลยุทธ์นี้ต้องบอกว่าฉลาดมากครับ คือแทนที่จะขุดของตัวเองขึ้นมาขายในราคาถูกๆ ใช่ไหม CAMECO กลับไปซื้อยูเรเนียมจากตลาดเปิด หรือที่เรียกว่า Spot Market เพื่อเอาไปส่งมอบให้ลูกค้าตามสัญญาที่ทำไว้ การทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวเลยนะหนึ่งคือได้เก็บของดีของตัวเองไว้ในดิน และ 2 การที่ตัวเองเข้าไปไล่ซื้อในตลาดเนี่ยมันก็ยิ่งไปบีบให้supply ในตลาดโลกลดลงไปอีก ซึ่งมันก็เร่งให้ราคาฟื้นตัวเร็วขึ้นไปอีก เอาละครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ต้องบอกว่าเป็น game changer ที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลย เป็น move ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของ CAMECO จากบริษัทเหมืองธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นอะไรที่ทรงพลังขึ้นมาแบบคนละเรื่องเลยครับ
ในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 นะ CAMECO ประกาศเข้าซื้อหุ้น 49%ใน Westinghouse Electric Company ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการก่อสร้างแล้วก็ให้บริการเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ดีลนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การขยายธุรกิจธรรมดานะครับ แต่มันคือการปฏิวัติตัวเองเลย จากแค่คนขุดแร่กลายมาเป็นผู้ให้บริการพลังงานนิวเคลียร์แบบครบวงจร
เรามาดูระบบนิเวศใหม่ของเขากัน มันทรงพลังมาก ๆ ครับ คือ step แรกเขายังขุดยูเรเนียมเหมือนเดิม อันนี้คือธุรกิจหลัก แต่ step ที่ 2 ผ่าน Westinghouse เขาสามารถสร้างเตาปฏิกรณ์ได้เลย สร้างโรงไฟฟ้าได้เอง แล้วก็ step 3 ก็ให้บริการดูแลซ่อมบำรุงเตาปฏิกรณ์พวกนั้นในระยะยาว และที่เด็ดที่สุดคือ step 4 ลูกค้าที่สร้างเตาปฏิกรณ์ใหม่กับเขาเนี่ย สุดท้ายก็จะกลายเป็นลูกค้าที่ต้องกลับมาซื้อเชื้อเพลิงยูเรเนียมจาก CAMECO ไปตลอด โอ้โห มันเป็นวงจรที่แบบสมบูรณ์แบบและปิดรูปได้สุดยอดมาก ไอ้โมเดลธุรกิจแบบครบวงจรแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างสิ่งที่ในวงการเรียกว่าคูเมืองทางเศรษฐกิจ หรือ economic moat ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ให้กับ CAMECO คือลองคิดดูสิครับว่าในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ที่มันใช้เงินทุนมหาศาล และก็มีกฎระเบียบยิบย่อยเต็มไปหมดเนี่ยการที่ใครจะมาสร้างระบบนิเวศแบบนี้เพื่อมาแข่งด้วย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วเหมือนกับว่ายังไม่พอครับ มีตัวเร่งที่มาเติมเชื้อไฟให้กับกลยุทธ์ Westinghouse ให้มันลุกโชนขึ้นไปอีก นั่นก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐ พอมีข่าวประกาศความร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐ เพื่อสร้างเตาปฏิกรณ์ของ Westinghouse พร้อมเงินสนับสนุนอีกอย่างน้อย 80,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห คุณพุ่งไปเลยครับ 15%ในวันเดียว โอเค พอมาถึงปัจจุบัน บริษัทที่พลิกโฉมตัวเองไปหมดแล้วเนี่ย ก็กำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งสำคัญครับ คือการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนระหว่างสองฝั่ง กระทิงกับหมี เกี่ยวกับอนาคตและมูลค่าของมันในตอนนี้นี่แหละ เรามาดูฝั่งที่มองบวก หรือฝั่งกระทิงกันก่อน เขามองว่าหนึ่งเลยนะ CAMECO คือผู้นำตลาด ในภาวะที่ยูเรเนียมมันขาดแคลน ยังไงก็ได้เปรียบ 2 คือสินทรัพย์ของเขาอยู่ในประเทศที่มั่นคงอย่างแคนาดาสหรัฐ ถือว่าปลอดภัยมากในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ 3 คือการผนึกกำลังกับ Westinghouse เนี่ยมันสร้างโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งและกำไรดีสุดๆ และที่สำคัญที่สุด ปัจจัยหนุนใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆ ก็คือความต้องการไฟฟ้าจากพวกศูนย์ข้อมูล AI ซึ่งมันมหาศาลมากนะครับ และพลังงานนิวเคลียร์นี่แหละคือคำตอบที่ใช่เลย แต่เดี๋ยวก่อนมาฟังฝั่งที่มองต่างมุมหรือฝั่งหมีกันบ้าง เหตุผลของเขาก็น่าคิดนะครับ ข้อแรกเลยคือ ราคาหุ้นตอนนี้มันแพงมาก แพงจนเหมือนกับว่ามันสะท้อนความคาดหวังที่perfect ไปหมดแล้ว แปลว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดนิดเดียว ก็อาจจะร่วงหนักได้เลย แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าธุรกิจเหมืองแร่เนี่ยมันมีความเสี่ยงในการดำเนินงานอยู่เสมอ และที่น่ากลัวที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมนี้ก็คือความเสี่ยงจากเหตุการณ์หงส์ดำหรือ Black Swan เช่น อุบัติเหตุนิวเคลียร์ร้ายแรงที่ไหนสักแห่งในโลก ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนเกมได้ทั้งหมดในชั่วข้ามคืนเลยนะครับ สรุปในภาพเดียวด้วย SWOT analysis ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นครับ จุดแข็งคือสินทรัพย์ระดับท็อป การผนึกกำลังกับ Westinghouse แต่ก็มีจุดอ่อนเรื่องต้นทุนที่สูง และความซับซ้อนในการดำเนินงาน ส่วนโอกาสก็คือความต้องการไฟฟ้าจาก AI ที่กำลังมาแรงสุดๆ แต่ก็ต้องแลกมากับอุปสรรคใหญ่ นั่นก็คือความเสี่ยงจากมูลค่าหุ้นที่สูงปรี๊ดไปแล้วนั่นเอง คือถ้าเราจะดูว่าความคาดหวังของตลาดมันสูงแค่ไหน ลองดูที่ค่า PE ratio ก็ได้ครับ คืออัตราส่วนราคาต่อกำไรเนี่ยของ CAMECO เนี่ยทะลุ 90 เท่าไปแล้วนะครับ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของตลาด S&P 500 อยู่ที่ประมาณ 25 โอ้โห ต่างกันเยอะมาก มันแปลว่าอะไร มันแปลว่านักลงทุนยอมจ่ายแพงมากๆมากๆ เพื่อซื้ออนาคตของ CAMECO แล้วถ้าไปดูฝั่งนักวิเคราะห์ที่ Wall Street ล่ะ เขาคิดยังไงกัน คือภาพรวมเนี่ยฉันทามติส่วนใหญ่เป็น strong buy เลยนะ คือเชียร์ให้ซื้อกันสุดๆ แต่จุดที่น่าสังเกตคือช่วงของราคาเป้าหมายครับ มันกว้างมาก มีตั้งแต่ 53 ดอลลาร์ไปจนถึง 140 ดอลลาร์ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นนั่นแหละครับว่าแม้แต่มืออาชีพเองก็ยังมองอนาคตของบริษัทนี้ด้วยความไม่แน่นอนที่สูงอยู่เหมือนกัน คือการพลิกโฉมของ CAMECO เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลย มันน่าทึ่งมาก ราคาหุ้นที่สูงขนาดนี้ ที่มันเหมือนกับว่าตลาดได้ตั้งราคาไว้สำหรับความสมบูรณ์แบบในทุกๆ ด้านไปแล้ว มันยังพอจะมีที่ว่าง เหลือไว้สำหรับความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยอยู่บ้างหรือเปล่า นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุด ที่ทุกคนที่สนใจบริษัทนี้ต้องหาคำตอบให้เจอครับ พอมีดีลของ Westinghouse เข้ามาเนี่ย มันทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีมอง CAMECO ไปเลยครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังมองบริษัท 2 แห่งที่ซ่อนอยู่ในหุ้นตัวเดียวนะครับ วิธีการประเมินมูลค่าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า sum of the parts หรือ SOTP นะครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือการแยกส่วนธุรกิจแต่ละส่วนออกมาตีราคา แล้วค่อยเอามารวมกันอีกที เพื่อให้เราเห็นมูลค่าที่แท้จริงที่มันอาจจะซ่อนอยู่ข้างใน
พอเราลองใช้วิธี SOTP มาวิเคราะห์ดูนะครับ จะเห็นเลยว่ามูลค่าตลาดรวมของ CAMECO ที่อยู่ประมาณ 42,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย โห กว่า 35%ของมูลค่านั้นมาจากส่วนแบ่งใน Westinghouse แค่อย่างเดียวเลยนะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าตัวธุรกิจเหมืองแร่ยูเรเนียมจริง ๆ ของเขา ที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในโลกตะวันตกเนี่ย อาจจะมีราคาที่ถูกกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะมากเลยก็ได้ ทีนี้เรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอันหนึ่งครับคาซาตอมพลอมจากคาซัคสถาน เขาผลิตยูเรเนียมได้มากกว่า CAMECO เป็น 2 เท่าเลยนะ แต่ทำไมมูลค่าตลาดถึงน้อยกว่าครึ่งหนึ่งล่ะครับ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น คำตอบมันอยู่ในคำนี้ครับ CAMECO Premium คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยความมั่นคงของ supply chain มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ นักลงทุนเลยยอมที่จะจ่ายแพงกว่า เพื่อซื้อยูเรเนียมจากพันธมิตรของโลกตะวันตกที่ไว้ใจได้อย่างแคนาดา แทนที่จะไปเสี่ยงกับแหล่งผลิตที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียแล้วก็จีนครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้าง นั่นก็คือการก้าวเข้าสู่ยุคนิวเคลียร์ใหม่ของโลกเรา คือทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะกันพอดีเลยครับ ไล่มาตั้งแต่เป้าหมายของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา การประกาศของหน่วยงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA ไปจนถึงดีลประวัติศาสตร์ของ CAMECO เอง ทั้งหมดนี้มันกำลังผลักดันให้โลกของเราก้าวเข้าสู่ยุคนิวเคลียร์ใหม่อย่างเต็มตัวเลยครับ แล้วมีประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือข่าวใหญ่เรื่องดีล 80,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย มันเพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยนะทำให้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยยังอัปเดตโมเดลการประเมินมูลค่าของตัวเองไม่ทันเลยด้วยซ้ำไป แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าราคาเป้าหมายที่เราเห็นๆกันอยู่ทุกวันนี้อาจจะกลายเป็นราคาที่ล้าสมัยไปแล้วก็ได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าจะให้สรุปก็คือการลงทุนใน CAMECO ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การซื้อบริษัทเหมืองแร่อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการซื้อสินทรัพย์คุณภาพสูง 2 อย่างในราคาเดียวเลย อย่างแรกก็คือธุรกิจเหมืองแร่ยูเรเนียมระดับท็อปของโลกตะวันตก และอย่างที่ 2 ก็คือหุ้น 49%ในบริษัทเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่ตอนนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจนกลายเป็นเหมือนแชมป์ระดับชาติของสหรัฐไปแล้ว สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ AI กำลังจะพลิกโฉมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเนี่ย ใครกันแน่ที่จะเป็นคนกุมกุญแจสำคัญที่คอยป้อนพลังงานให้กับมัน